ส่งหัวใจมาดูแลสุขภาพนะคะ เช่นกันกับทุกคนเลยนะครับ ขึ้น4ขีดไหมจ๊ะ ยังครับ ยังครับ รอติดตามผลงาน <coughs> นอนห้องแอร์เย็นๆก็มีส่วนนะคะ อยากฟังเพลงอะไรกันไหม ดูแลสุขภาพด้วยนะคุณเก่ง เจอพี่ยูครั้งแรกที่เซ็นทรัลเวิลด์น่ารักมาก ขอบคุณครับ งอน TikTok แล้วนะ ไม่แจ้งเตือน เอา <coughs> นั่งอยู่ตรงนี้ ข้างกายฉันก็มีเธออยู่ ก็ลองมาคิดดู เรานั้นโชคดีกว่าใคร เพราะมีเธอคนนี้ เป็นที่รัก และฉันไม่ได้ฝันไป ขอให้ลมช่วยพัดพาหัวใจสองเราให้ลอยไป ในคืนนี้ โอ้ โอ้ baby ฉันรักเธอเท่านั้น ใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสอง นั่งมองแสง บนฟ้าไกลไปด้วยกัน เปรียบดังความฝันในเวลานี้ ร้องไม่ได้ไม่ร้องละ <coughs> เมื่อไหร่จะมีโอกาสได้เจอกัน ถ้าไม่ไหวอย่าร้องนะ อย่าฝืน นั่นน่ะสิ เป็นห่วง เมื่อไหร่จะมีโอกาสได้เจอกันนะ พักผ่อนเยอะๆนะครับ ผมมาไลฟ์ครึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนแรกว่าจะมาเล่นแต่ว่า ทำไมมัน ไม่ไหวก็ไม่รู้ ไม่ได้ไปฟิตเนสแบบ 3 วันแล้วนะครับ อ่านเม้นโอน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อยู่กับเข้มขายขำ อยู่คนเดียวขายหล่อ 555 อย่าฝืนมาโคราชอีกไหม พักเสียงบ้างนะ พี่เป็นนักร้องหรือเป็นนักแสดง <laughs> เป็นนักแสดงครับ แต่ว่าอยากร้องนะครับ ขออนุญาตร้องเพลงนะครับ อยากร้องให้ฟังเด้ วันนี้ร้องไม่ไหวไม่ต้องร้องนะครับผม ชอบยูโรมาก พรุ่งนี้มีถ่ายละคร ใช่ครับ พรุ่งนี้มีถ่ายเข็มซ่อนปลายนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมา ไลฟ์กับ คุณนุ่นวรนุชนะครับ เป็นครั้งแรกที่อ่านเม้นเรา มาจุกผมไม่มียางอะเด็ พี่ยูโรกินได้ทุกที่ทุกเวลา ชวนพี่พิงพลอยหน่อยค่ะ ขอบคุณคุณมิกกี้นะครับ วันนี้ไปซ้อมแฟนมิตไหมวันนี้ไม่ได้ไปครับ มันไม่ได้ไป รักยูโรติดตามผลงานยูโรตลอดไปนะ ขอบคุณครับ กินอะไรขนมไหม กินด้วยก็ไม่ได้ เหลืออันเดียวอ่ะ ยูโรน่ารัก อยากไปงาน อยากไปดูงานมิตจัง ไปสิ บัตรตูมเขาปิดยังอ่ะ บัตรตูมยังไม่ปิดนะ มัดผมได้ปะ ขอบคุณคุณครูกิ่งนะครับ ไม่ได้ทุกคน เห็นเราไม่ขอกำลังใจหน่อยเห็นครับ แฟนมีตจะซื้อไปให้ ซื้อยังมัดผมให้ผมเหรอ ถักเปียให้ดูหน่อย ขอบคุณขวดความอะไรครับ อ่านไม่ทันเลย ชวนพี่พิงพลอยมาไลฟ์ด้วยสิ หนูจะเก็บเงินซื้อขาตั้งกล้อง ขอคนที่ไปเมื่อวานเหรอ ส่งยางไปให้แล้วนะ ยูอ่านเม้นแล้วหลับฝันดีแล้วจ้า เข้มอยู่ไหน เข้มอยู่บ้านเข้มครับ หนูโดนมีดบาดด้วยแหละ พี่ยูกินมังคุดไหม ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบกินผลไม้เท่าไหร่ครับ ไม่รู้ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ไม่ค่อยอยากกินผลไม้ แต่กินได้ทุกอย่างเลยนะ พี่ยูชอบกินช็อกโกแลตไหม กินครับ แต่เป็นช็อกโกแลตที่แบบ ไม่อ้วนปะ มันจะมีแบบที่มันไม่อ้วนนะครับ ว่าช่วงนี้ลดน้ำหนักอยู่นะครับ ฟิตเนสก็ไม่ได้ไปเลย อ่านเม้นต์หน่อย รอฟังเพลง ส่งยางไปให้แล้วนะยังไม่ได้เหรอ เดี๋ยวแฟนมีซื้อยางไปให้นะ ขอเพลงขัดใจ ขัดใจอะครับเมื่อวานไปร้องขัดใจมาที่โคราชนะครับ <coughs> เพี้ยนมาก ร้องไม่ถึงครับ แต่โชคดีที่แบบมีพี่ๆนักดนตรีแบบ เล็กๆน้อยๆ ไป เสียงไม่มาครับวันนี้ <coughs> เสียงไปหมดกับเมื่อวานแล้วนะครับเมื่อวานไปแบบ สนุกมาก ว่าอ่านไม่นานเนาะพี่ยูจำน้องมดได้ไหมคะ บอกทางหน่อยหาทางออกไม่เจอ พักเสียงบ้างนะคะ <coughs> ขอบคุณคุณสนาครับ เสียงแหบมากอยู่ ใช่ สนุกมากจริงเมื่อคืนไปอะครับ ผมอะ อยากจะลืม เรื่องราววุ่นวายในชีวิต เรื่องราวที่ยังวนเวียนทำให้คิ ถึงวันนั้นยังไม่จางไป คงไม่นานถ้าหากเราไม่คิดถึงใครใคร เราก็คงจะลืมมัน เพียงนิดเดียวถ้าหากเราไม่ต้อง พบเจออะไร ที่มันผูกมันพันกัน มันคงไม่ยากเย็นเท่าไรถ้าวันนี้ไม่มีเขาและคงไม่ยากเย็นเท่าไรถ้าพรุ่งนี้มีเพียงเราคนเดียวเจอกันในมอบางกะปินะครับไม่ต้อง ไปสนใจ มันก็แค่เรื่องเมื่อวาน วันที่3งานที่บุรีรัมย์ผมนะครับ โดนแคนเซิลไปนะครับเพราะว่าเรื่องด้วยแบบการเดินทางนะครับ ก็เลย มันมีไฟล์เดียวนะครับผมไปแล้วผมกลับไม่ได้แล้ววันถัดมาผมมีถ่ายละครนะครับก็เลย ทำให้ต้องแคนเซิลนะครับ ไว้เจอกันใหม่งานหน้านะครับสำหรับใครที่รอไปเจอผมที่อุบลนะครับไม่ใช่บุรีรัมย์นะฮะ ยูโรขยันไลฟ์ผมไม่ได้ไลฟ์มาแบบ กี่วันแล้วอะ3 วันแล้วมั้ง ใช่ไหม ขอบคุณคุณมิกกี้นะครับจากนี้ไปจนนิรันดร์ เสียงผมไปไหนไม่รู้นะครับก็ถือว่าเป็นเสียงแหบเสน่ห์แล้วกัน ขอบคุณคุณมิกกี้ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นเลยนะครับ พี่ยูสูงเท่าไหร่180ครับ แค่มองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิตที่เคยโดดเดี่ยวให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนอื่นไกลที่คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลย เธอบอกกันให้รู้ เปลี่ยนชีวิตฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉัน ไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีโอ้ไม่ถึง เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย ลองไม่ถึงแต่อยากลองนะครับ ถือว่าเป็นการ วอร์มเสียงไปด้วยนะครับ หรือเปล่าหรือว่ายิ่งทรมานเสียงตัวเอง มีโอกาสไปพิษณุโลกบ้างไหมตอนนี้ยังนะครับ ถนอมเสียงด้วยนะ วันนั้นยังบอกสูง168อยู่เลย พูดผิดครับ เราสองคนอยู่บนถนนเส้นทางที่ต่าง ชีวิตไม่ควรมีทางจะได้พบกัน คนมากมายเดินผ่านกันไปเป็นหมื่นร้อยพัน ที่เขาคิดเหมือนกับฉันก็ไม่เคยมอง แต่ทบทวนข้างในจิตใจ ไม่รู้ทำไมมันมีแค่เธอ ที่ฉันต้องการอยากเจอเธอทุกวัน ขอบคุณอะไรลูกเทนนิสนะครับ ไหนๆเสียงเราก็แย่แล้วเราร้องเพลงที่มันยากๆไปเลยดีกว่า นะฮะ ใช้วอลเปเปอร์อะไรใน iPad ไม่ได้ใช้อะไรก็ใช้ธรรมดาครับ นี่ครับไอ้คลาสสิกธรรมดาแบบ ของมันเองครับ มองมาที่ฉัน สักหน่อยได้ไหม